และทุกคนครับขอเสียงกับพรีเซนเตอร์ของ Sewa Ultra Hybrid Sunscreen เก๋ไก๋นัทนิชา สวัสดีครับ สวัสดีฮะ คุณไปเปิดตัวตรงนู้นเลยนะ เออ ยังไงทักทายก่อนทักทายแฟนๆทักทายแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก่อนฮะ
สวัสดีค่ะ เก๋ไก่สไลเดอร์ค่ะ
วันนี้ไม่ได้มาแบบว่าทำคอนเทนต์อย่างเดียวนะ แต่คุณมาในฐานะของพรีเซนเตอร์เออรู้สึกยังไงบ้างฮะที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Sewa Ultra Hybrid Sunscreen ครับ
รู้สึกใจจีค่ะ ดีใจ
วิ
คือบอกเลยว่าดีใจที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์เซวา นี่บอกเป็นครีมกันแดดที่แบบออกมากับเซวา แล้วเหมือนแบบว่า ถ้าใช้แบรนด์เนี้ยเราจะได้สวยเหมือนกับพี่วุ้นเส้น คือ inner วันเนี้ยหนูคิดหน้าพี่วุ้นเส้นลอยมาเลย
อุ้ย อุ้ย อ๋อ
ก็คือพอได้เป็นพรีเซนเตอร์จริงๆ inner มันมา
นี่ไง นี่ไงคุณ
หนูรู้สึกสวยขึ้นนะทุกวันเนี้ย
ใช่ไหม แล้วคุณพูดถึงผู้บริหารแบบนี้ก็คุณก็กินพรีเซนเตอร์ไปยาวๆเลยสิบปีฮะปรบมือครับปรบมือ พี่รู้มาว่าเก๋ไก่จะรับอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยเท่าที่พี่ติดตามเก๋ไก่มานะเก๋ไก่ต้องทดลองต้องได้พิสูจน์ต้องได้อยู่กับมันก่อน ไม่งั้นไม่รับถูกต้องไหมฮะ
ใช่ คือเราเลือกรับสิ่งดีๆเข้ากับตัวเรา
อืมอืม
ก็คือเราเลยเลือกรับครีมกันแดดของเซวา ครีม Ultra Hybrid Sunscreen นะคะ บอกเลยว่ามี
ครับ
เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 อ่าก็คือเดินนี่เมื่อกี้นะคะ
เออ
รอรถเมล์อยู่ตรงเนี้ยไม่กลัวแดดเลยค่ะ
จ้ะ เออ นี
เพราะว่าเราได้เป็นพรีเซนเตอร์ของเซวา
่ เออแดดจะแรงแค่ไหนเก๋ไก่กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวอยู่แล้วงั้นเล่าหน่อยว่าปกติดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ค่ะก็ทั่วไปค่ะก็คือเราทาบำรุงเซรั่มอ่ามีเซวาก็มีเซรั่ม
เออ
แต่ว่าแต่ก่อนพอเราเราทาเซรั่มเสร็จเราก็ตามด้วยครีมกันแดดค่ะ
ฮะ
แล้วครีมกันแดดของเราเนี่ยก็คือต้องมี เอส พี เอฟ ที่มันกันแดด แล้วก็มันกันทั้งฝุ่น มันคือเป็นตัวนาโนที่แบบหนูอยากเอามาทาให้เลยอ่ะ
เอายังไงดีเอายังไงดีเออ
มันซึมไว มันแบบเนียน มันแบบทำให้ผิวของเรามันแบบกลับไปสู้กับอะไรก็มลภาวะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่กลัวเลย แสงแดดเราก็ไม่กลัวเลย
อืม อืมอะไรก็แล้วแต่เมืองไทยขาดกันแดดไม่ได้นะ
ใช่ ใช่
นะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ว่าคุณจะบำรุงแพงแค่ไหนทำเลเซอร์คอร์สที่แพงที่สุดหน้าคุณดีแล้วถ้าคุณเจอแดด ยู วี มันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดคือการเริ่มต้นดูแลผิวคือการใช้
กันไว้ดีกว่าแก้กันแดดเซวา
เออ ถูกต้องนะฮะเออนี่ไงขายของเก่งไม่แปลกเลยเป็นพรีเซนเตอร์ของ Sewa Ultra Hybrid Sunscreen ขอเสียงปรบมือให้กับเก๋ไก่หน่อยฮะทุกคนครับเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันต่อนะฮะแต่ตอนนี้เดี๋ยวให้ผู้บริหารของเราขึ้นมามอบช่อดอกไม้เป็นการต้อนรับเก๋ไก่เข้าสู่ครอบครัวเซวานะครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณปุ๊กเบญจกิติและคุณวุ้นเส้นวิริธิภาครับขอเรียนเชิญครับเชิญเลยฮะผู้บริหารของเราจะมามอบช่อดอกไม้เป็นการต้อนรับเก๋ไก่นะฮะเก๋ไก่สไลเดอร์เข้าสู่ครอบครัวของเซวาวันนี้เธอมาในฐานะของพรีเซนเตอร์ของ Sewa Ultra Hybrid Sunscreen ครับอ่าน่ารักมากครับกล้องวิดีโอสักครู่นะครับเรียบร้อยไหมฮะยังครับยังฮะกล้องวิดีโออืมผู้บริหารขึ้นกล้องสี่ตัวนะฮะงงไปหมดแล้วนะฮะโอ้โหอะไรขนาดนั้นพี่เออโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยนะฮะขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งครับทุกท่านครับและทั้งสองท่านอย่าเพิ่งไปครับไหนๆผู้บริหารมาแล้วชวนพูดคุยกันบนเวทีดีกว่าครับเดี๋ยวเชิญทั้งสามท่านได้นั่งพูดคุยกันนะครับ เอาล่ะ ในเมื่อเจ้าของแบรนด์ผู้บริหารขึ้นมาบนเวทีแบบนี้แล้วก็ต้องมาพูดคุยกันสักหน่อยว่าทำไมและเพราะอะไรถึงต้องเป็นเก๋ไก่และผลิตภัณฑ์นี้มีข้อดียังไงนะสวัสดีพี่ปุ๊กครับสวัสดีพี่วุ้นครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละฮะเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านทักทายทุกท่านก่อนครับเชิญฮะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีแฟนๆของน้องๆทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกคนด้วย แล้วก็สวัสดีคุณนุ้ยด้วยนะคะ
ฮะสวัสดีฮะพี่วุ้นใช่ฮะพี่
<laughs> ยังไม่ได้ทักกันเลย เออก็
ครับปรบมือให้หน่อยฮะพี่วุ้น พี่ปุ๊กบ้าง
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
อ้าวสั้นง่ายแต่แต่กระทัดรัดแต่โดนใจฮะเพราะเป็นผู้บริหารพูดฮะปรบมือให้กับพี่ปุ๊กหน่อยฮะ เมื่อกี้ไก่ๆพูดแล้วนะว่า inner ของเราคือพี่วุ้นเลยใช่ไหม
พี่วุฒิตอนเด็กเป็นอย่างนี้
นี
ตอน่เด็กเลยนะ
แบบนี้เลยนะพี่สดใสน่ารัก
ไม่สดใสขนาดนี้เขาสดใสหนักมากนะ
หรอ อ๋อ
เออดีแล้ว
งั้นถามพี่วุ้นเลยว่าทำไมเพราะอะไรถึงให้เก๋ไก่เป็นพรีเซนเตอร์ฮะพี่วุ้น
จริงๆเราเลือกเพราะความเป็นเขานั่นแหละ คือเราเห็นว่าแบบเขาเป็นคนที่แบบเหมือนมีความสดใส inner จริงๆอ่ะ แล้วก็เราเห็นความ real ของเขาเยอะมาก แล้วเราก็รู้สึกว่าเขาอ่ะน่าจะเข้าถึงแบบลูกค้าทุกคนของเราที่เป็นวัยรุ่นเพราะว่าเราเห็นจากไลฟ์สไตล์ต่างๆ
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาอ่ะต้องใช้เซวาแล้วก็พูดแบบความรู้สึกเขาจริงๆได้ ไม่ใช่แบบไม่ต้องมีสคงสคริปต์อะไรเลย เขาแบบพูดตามความรู้สึกเขาได้ แล้วตอนเนี้ยก็กระแสอินฟลูเอนเซอร์เนาะ น้องเขาก็แต่เขาก็กำลังจะได้เป็นนางเอกแล้วนะ
อ๋อ ใช
เพราะฉะนั้นเราก็ควบสองอันเลย
่ ฮะ
ได้สองเด้ง
เป็นทั้งนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยและเป็นอินฟลูเอนเซอร์และมีฐานแฟนเยอะมากๆเลยที่สำคัญคือเป็นวัยรุ่นกันแดดใช้ไม่ต้องรออายุมากใช้นะฮะ
<laughs> และอินฟลูเอนเซอร์ ใช่แฟนเขาเยอะมาก ใช่ค่ะ
ใช้ตั้งแต่เด็กๆเลย
จริงเด็กกว่าเก๋ไก่ก็ใช้ได้
ใช่ไหมพี่ ใช่
ใช่
นะฮะนี่ไงก็เลยเป็นเก๋ไก่แล้วตรงนี้นะฮะถามพี่ปุ๊กบ้างฮะได้ร่วมงานกับเก๋ไก่แล้วเป็นยังไงบ้างฮะพี่ปุ๊ก
นะคะ
ก็ชอบค่ะน้องน่ารักแล้วก็น้องมีความแบบเออน้องมีความ alert แล้วก็น้องแบบมีความเป็นกันเองแล้วน้องก็แบบ ชอบน้องเพราะว่าน้องมีความเอ่อรีวิวได้แบบใจเข้าถึงแล้วก็จริงใจกับเอ่อแบรนด์แล้วก็ผู้บริโภคค่ะ
เออหนุ่ยเคยดูรีวิวเขานะเขาเป็นคนที่ต้องใช้ก่อน
ใช่
ให้รู้สึกว่าดีจริงๆต้องรู้ให้ผลลัพธ์จริงๆเขาถึงจะยอมทำ
อืม เขาถึงจะพูดออกมา
เออ
แบบจริงๆ
ซึ่งมันดีต่อยุคนี้มากๆเลยยุคนี้ปลอมไม่ได้ยุคนี้ทุกอย่างมันต้องเรียวต้องจริงเพราะว่า
เหมือนเมื่อก่อนอะ
อ๋อเมื่อก่อนก็คือเต็มที่ฮะ
วันนี้ก็ใช้มานะคะ วันนี้ก็ใช้มา
วันนี้ก็ใช้มานี่เห็นไหม
เออ
คือจะมีช่างแต่งหน้าคู่ใจเขาก็จะแบบหยิบครีมกันแดดของเซวามาใช้ให้
เออยังไงก็ต้องใช้
ผิวก็เลยแบบแบบนี้นะคะ
ใช้ตลอดไปใช้ตลอดชีวิตเออใช้ตลอดชีวิตอืมเอาล่ะถ้าไม่พูดถึงความสวยของผู้บริหารทั้งสองคนคงเป็นไปไม่ได้นะผู้บริหารจะเลือกซื้อของอะไรให้ดูผู้บริหารเจ้าของแบรนด์ก่อนว่าเขาดูดีขนาดไหนนะอย่างพี่วุ้นอย่างเงี้ยเห็นไหมสวยไม่ส่างสวยยังไงสวยอย่างงั้นเออพี่วุ้น
ใช้ตลอดไปใช่ ไม่ ไม่ได้เด็กสมัยนี้มันสวยมาก เราต้องสู้หน่อย
เออ
ไม่แล้วเราทำผลิต ภัณฑ์ด้วยผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความสวยความงามเราก็อยากดูแลตัวเองให้แบบเป็นตัวอย่างที่ดีของคนในยุคนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ อืม
เพราะว่าคนก็จะถามว่าแบบเออถ้าอายุเท่านี้ขึ้นเลขนั้นเลขนี้แล้วแบบเรายังจะเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่าถ้าเราไม่ดูแลตัวเองอะไรเงี้ยก็ให้ความรู้ให้คำแนะนำเขาไปบ้าง
เออเพราะฉะนั้นเราจะครองความสวยแบบนี้ทุกยุคทุกสมัย
เดี๋ยวปีหน้ามาดูกันอีกที
ปีหน้าก็อย่างนี้แหละต่อไปก็อย่างนี้เพราะเห็นพี่วุ้นยังไงก็สวยยังไงสวยอย่างนั้นใช่ไหมครับทุกคนจริงๆเรื่องจริงเรื่องจริง
ฉีดยาเก่ง
ใช่ไหมพี่
ก็ได้
หางานหน้าก็ต้องเป็นนุ้ยอ่ะพูดเลยเซวา
ค่ะคุณปุ๊กนะคะจดนะคะ ว่างก่อนเธออะ
พี่ปุ๊กบ้างถามพี่ปุ๊กบ้างถามถึง Sewa Ultra Hybrid Sunscreen พี่ปุ๊กมันดียังไงทำไมต้องซื้อ Sewa Ultra Hybrid Sunscreen ฮะ
คือตัวเนี้ยค่ะทำมาตอบโจทย์เพื่อผิวแพ้ง่าย แล้วก็คือในเมืองไทยเนี่ยแทบจะบอกว่าเราเกือบจะเป็นแบบอ่า แรกๆเลยที่แบบเป็นกันแดดสำหรับผิวแพ้ง่ายที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่พัน เพราะว่าสมมติอ่า อ่าสำหรับผิวที่ sensitive อะค่ะ ก็จะไม่มีแบบสี่พันหรือจะเป็น เอส พี เอฟ แค่ห้าสิบ แต่ของเราอะคือกันแดดครบ แล้วตัวเนี้ยคือปุ๊กอะกับทีมโรงงานนะคะ คือทีม Cosmax เกาหลีแล้วก็ Cosmax ไทยเนี่ยช่วยกันคิดค้นสูตรเนี้ยนานมากกว่าจะได้สูตรนี้มา คือสูตรเนี้ยคือจะบอกว่าเป็นสูตรที่ค่อนข้าง cover มาก จะเป็นแบบคุณแม่ตั้งครรภ์ เด็กใช้ได้สิวสิวเป็น sensitive skin คือใช้ได้หมด แล้วก็สำหรับคนที่ ก่อเอ่อเอ่อผิวที่สำหรับก่อให้เกิด การระคายเคืองอ่ะ ตัวนี้คือจะเหมาะมาก
ฮะ
แล้วคือตัวนี้คือแบบเรียกว่าตอบโจทย์สำหรับแบบ ยุคนี้จริงๆคือ กันฝุ่น กัน blue light คือตอบโจทย์หมด
ครับครบหมดทุกอย่างเลย
ใช่ จริงๆเราอะทำผลิตภัณฑ์มาเราดูเทรนด์ตอนนี้ด้วยแล้วก็ดูแบบสภาพแวดล้อมในปัจจุบันเพราะว่าทุกปีมันจะมีอะไรที่แตกต่างกันออกไปเช่นปีนี้ทุกคนจะเห็นว่าอากาศมันร้อนกว่าปีที่แล้วอีก
ฮะ ฮะฮะ
นะคะแล้วก็ยังไงแดดเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด
ใช
สำหรั่บการทำลายผิวหน้าหนึ่งคือริ้วรอยสองคือแบบคล้ำดำฝ้ากระต่างๆคือแดดทำลายหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเดียวที่มันจะ
ครับ
ปกป้องได้แล้วก็ทำให้เราแบบรู้สึกว่าเอ้ยเราสามารถใช้ชีวิตต่อไปกับโลกใบนี้ในแดดแบบนี้อ่ะ
อ่ะแล้ว
ก็คือต้องทากันแดด
อ่ะแล้วขอเสริมนิดนึงคือตัวนี้มีสารบำรุงผิวนะคะ
ครับ
คือจะในกลุ่ม antioxidant ก็คือบำกันแดดด้วยแล้วบำรุงด้วยคือครบจบเลย แล้วก็ สารบำรุงผิวเนี่ยก็จะเป็นแบบ เหมาะสำหรับเด็กด้วย เด็กสามารถใช้ได้ด้วย
อ่านะครับก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหตัวนี้ตอบโจทย์ครบทุกอย่างจริงๆแล้วเป็นนวัตกรรมจากเกาหลีด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับก็เหมาะกับสภาพ เขาเรียกว่าในยุคปัจจุบันนี้เจอฝุ่นมลภาวะต่างๆอ๋อ
ฝุ่นก็กันเพราะว่าตัวนี้มี biofilm ด้วยจากเกาหลีเหมือนกันต้นทาร่าตัวนี้กันฝุ่นได้เพราะเราเป็นคนแพ้ฝุ่น
ครับ
ฝุ่นคือทำให้เกิดผื่นคันอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวนี้ก็นอกจากกันแดดกัน
ฮะ
blue light แล้วก็กันฝุ่น
ปัญหาของคนใช้ครีมกันแดดคืออะไรรู้ไหมฮะถ้าสมัยก่อนนะก็คือกลัวสิวจะขึ้นบ้าง
อืม
เหนียวเหนอะหนะบ้างวอกบ้างลอยบ้างอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นยุคนี้เป็นยุคที่เขาเรียกว่านวัตกรรมมันล้ำหน้าไปหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ทำทุกอย่างที่ตอบโจทย์หมดไม่วอกไม่ลอยนะฮะ
ไม่เป็นสิว
เดินไปไหนไม่ได้ไปแต่หน้านะฮะ
ไม่ลอยมันซึมง่ายมาก
เออมันซึมง่ายนะฮะป้องกันสิวฝุ่นมาเกาะที่หน้าก็คือหลุดออกไปเออเพราะมีฟิล์มกั้นอยู่
มีฟิล์มกันอยู่ใช่
นะฮะแผนที่สำคัญคือบำรุงอีกไม่ได้ป้องกันอย่างเดียวซื้อ
หลอดเดียวมีทุกอย่าง
คุ้มแล้วจบเลยต้องซื้อแล้ว
คุ้มแล้ว
เขาเรียกว่าเป็นกันแดดยุคใหม่ค่ะ เป็นกันแดดไฮบริด
ครับนะฮะเป็นกันแดดของคนยุคใหม่จริงๆฮะวันนี้ต้องบอกว่าเฉพาะแค่เจ้าของแบรนด์กับพรีเซนเตอร์มาพูดสำหรับยุค สองพันยี่สิบสี่ นี้มันไม่พอฮะยุคนี้เขาต้องการการการันตีจากผู้เชี่ยวชาญถูกต้องไหมครับพี่วุ้นยุคนี้จะเหมือนแบบว่าเหมือนที่พี่วุ้นบอกอะถ้าเมื่อก่อนก็คือพูด
พูดไปเลยจ้ะมีอะไรพูดให้หมด
เต็มที่ ยุคนี้ก็คือพูดไม่ดีก็โดนแหกเลยฮะ
ใช่ค่ะไม่ได้ เราเลยต้องเราเลยต้อง
น่ากลัว เออเชิญผู้เชี่ยวชาญของเรามาฮะและในโอกาสนี้นะครับขอเชิญผู้เชี่ยวชาญของเรานะฮะแพทย์หญิงชนิการเทพรสครับขอเสียงปรบมือครับ คุณหมอไอซ์นะครับ สวัสดีคุณหมอครับ เชิญเลยฮะให้คุณหมอแนะนำตัวก่อนครับ
สวัสดีค่ะ หมอไอซ์จากช่อง TikTok ดร Ice Beauty นะคะ ไอซ์ก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยนะคะ พูดง่ายๆก็คือนะคะ คือไอซ์ถนัดที่ทำให้เราเนี่ยสดใสนะคะ แล้วก็ไม่แก่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นอยากสดใสและไม่แก่ฟังคุณหมอไอซ์ขอถามเพิ่มเติมนะฮะครีมกันแดดสำคัญอย่างไรกับการใช้ชีวิตประจำวันฮะคุณหมอ
คือจะบอกว่านะคะถ้าเกิดว่าเรานะคะอยากจะมีผิวที่ดีนะคะ ครีมกันแดดสำคัญมากค่ะ เนื่องจากนะคะตัวรังสี ยู วี เนี่ยร้ายมากนะคะ เขาจะทำร้ายเซลล์ผิวของเราทำให้เกิดเป็นเซลล์ผิวที่แก่ค่ะ
อืม
พอเซลล์ผิวที่แก่ปุ๊บจะเกิดปัญหาผิวตามมานะคะ ทั้งผิวที่หย่อนคล้อยนะคะ ริ้วรอยหรือว่าความหมองคล้ำฝ้ากระทั้งหลายหรือว่าสีผิวไม่สม่ำเสมอ ซึ่งเป็นปัญหาหลักของคนไทยเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยขาดครีมกันแดดใน skincare routine เนี่ยเรานะคะจะผิวแบบไม่ดีเลย
ครับเหมือนที่เขาเคยทำการพิสูจน์กันคนขับรถบรรทุกที่หน้าข้างหนึ่งจะโดนแดดรับแดดข้างเดียวซึ่งหน้าข้างนั้นก็จะเหี่ยวก่อนหน้าอีกข้างหนึ่งที่ไม่โดนแดดถูกไหมครับคุณหมอ
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าในแดดเนี่ยมีรังสีตัวรังสี
ถูกต้อง
ยู วี เอ กับ ยู วี บี เนี่ยทำร้ายผิวของเราโดยตรง
อ่าเพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าถ้าจะเลือกซื้อครีมกันแดดสักตัวหนึ่งต้องพิจารณาจากอะไรบ้างฮะ
คือแดดแรงมากนะคะ เราจะมาทากันเล่นๆไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น product ที่เราเลือกใช้นะคะสำคัญมากเลยนะคะ ครั้งแรกที่แบรนด์เซวาติดต่อมานะคะ ก็ต้องมาดูก่อนว่าอันนี้เป็นครีมกันแดดที่ถูกต้องหรือเปล่านะคะ
เออ
ครีมกันแดดที่ถูกต้องคือต้องสามารถกันได้ทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี นะคะ ถ้ากันได้ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยยังไงผิวก็เสียอยู่ดีนะคะ พอมาดูปุ๊บก็คือ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกนะคะ ก็คือจัดหนักจัดเต็มมาเลยนะคะ ทีนี้พอโอเคถูกต้องแล้วนะคะ ก็มาดู option เสริมกันนะคะ สำหรับตัว option เสริมของตัวเซวาตัวนี้นะคะที่ไอชอบเลยนะคะก็คืออันแรกก็คือตัว Blue Light Protection นะคะเนื่องจากไลฟ์สไตล์เราทุกวันนี้ค่ะเราจ้องมือถือตลอดเวลานะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ป้องกันแสงสีฟ้านะคะจากหน้าจอมือถือเนี่ยแสงสีฟ้าก็สามารถทำให้เกิดปัญหาผิวได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เทคโนโลยีต่อมาที่ชอบก็คือตัว Dust and Pollution Shield นะคะอันนี้จากประเทศเกาหลีก็คือป้องกันฝุ่นเหมือนที่คุณวุ้นเส้นบอกไปว่ามีตัว biofilm นะคะปกป้องฝุ่นแล้วก็มลภาวะไม่ให้มาเกาะติดบริเวณใบหน้าของเรา
ครับ
แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะผิวแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายก็เลยใช้ได้ด้วยเทคโนโลยีตัวนี้นะคะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะก็คืออย่างที่คุณปุ๊กบอกไปว่ามีตัวบำรุงด้วยนะคะเขาก็จัดตัวบำรุงนะคะมาเป็นตัว Hydro Complex นะคะคือตัวนี้เนี่ยจะเป็นน้ำแร่จากสวิตเซอร์แลนด์นะคะมิ้นท์แล้วก็ตัวไฮยาลูรอนนะคะพอทาปุ๊บก็จะรู้สึกเย็นผิวตอนแรกที่เห็นสูตรก็แบบอุ๊ยเนื้อต้องหนักแน่เลยนะคะเพราะว่าโหจัดหนักจัดเต็มมาขนาดนี้
เออเออ ให้อะไรเยอะขนาดนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคือแบบเฮ้ยตอนแรกเนื้อต้องหนักแน่เลยแต่พอลองแล้วก็คือซึมไวนะคะแล้วก็เกลี่ยง่ายแล้วก็ที่สำคัญคือไม่กวนเมคอัพนะคะสามารถทาแล้วก็แต่งหน้าต่อไปทำงานนู่นนี่ได้เลยนะคะก็คือตอนนี้ยกให้เป็นกันแดดที่หนึ่งในใจไอซ์เลยค่ะ
ว้าวปรบมือหน่อยฮะคุณหมอบอกเลยว่ายกให้เป็นกันแดดที่หนึ่งในใจของคุณหมอเลยนะฮะคุณหมอการันตีเลยว่าครบทุกอย่างจริงๆในหลอดนี้หลอดเดียวใช่ไหมฮะ
คือรู้สึกว่าทำมาตอบโจทย์คนไทยอะ
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วจะบอกทุกท่านว่าการที่คุณหมอจะมาพูดได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะฮะทุกคนเพราะว่า คุณหมอต้องศึกษาก่อนว่าผลิตภัณฑ์นั้นมันดีขนาดไหนอยากจะให้พูดถึงผล test ต่างๆผลงานวิจัยต่างๆถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า in vitro in in vivo การทดลองในในหลอดทดลองกับการทดลองในสิ่งมีชีวิตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าหลายๆคนนะคะที่เออเป็นสายสกินแคร์นะช่วงนี้ดราม่ากันแดดแรงมากเลยนะคะ
อืม
เนาะก็คือเอ่อกันแดดที่เขาเคลมอยู่ข้างขวดเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะก็คือการโฆษณาเกินจริงเนาะเพราะฉะนั้นนะคะอย่างตัวเซวาเนี่ยก็มีผลนะคะ
อ๋อ
in vitro นะคะที่รองรับนะคะว่าสามารถกันแดดได้จริงค่ะ
ครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่ายุคนี้จะขายอะไรก็ยากนะพี่วุ้นเพราะว่าก็คือเขาก็พร้อมจะเอาของเราของเราเข้าแลบตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทำออกมาต้องมั่นใจ
พูดอะไรก็ไม่ได้
อันนี้อันนี้นะคะของเราเป็น
ว่ามันต้องดีจริงๆ
in vitro นะคะ มีผลแลบจากมหาลัยมหิดลค่ะ
ครับนะครับมีผลแลบรับรองแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องเป็นกังวลเก๋ไก่ก็สบายใจได้เพราะใช้แล้วรู้สึกดีแล้วก็มี
คือกันจริงค่ะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่พันนะ
สี่บวกอ่ากันจริงๆค่าถึงจริงๆเออถ้างั้นคุณหมอก็ไม่กล้ามานั่งตรงนี้หรอกนะฮะเอาล่ะคุณหมอ
สี่บวกเลยค่ะ
ที่เขาบอกว่าการใช้กันแดดสองข้อนิ้วมันจริงใช่ไหมฮะและต้องใช้ยังไงฮะคุณหมอฮะ
ค่ะก็แนะนำวิธีการใช้ครีมกันแดดให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะคะเรานะคะจะต้องบีบครีมกันแดดมาสองข้อนิ้วนะคะยืมนิ้วหน่อยได้ไหมคะ
ได้ฮะ
เรานะคะต้องบีบมาสองข้อนิ้วแบบนี้นะคะแล้วก็ตอนนี้เพิ่มเป็นสองนิ้วแล้วนะคะ
ฮะ
ก็คือบีบสองข้อนิ้วแล้วก็สองนิ้วนะคะเวลาทาเนี่ยให้แต้มห้าจุดทั่วหน้าอย่าไปละเลงใส่มือไม่งั้นกันแดดจะอยู่ที่มือไม่ได้ขึ้นบนหน้าเรา
อ่า
นะคะ คะเนาะพอเราแต้ม ห้า จุดเสร็จปุ๊บค่อยๆใช้นิ้วเกลี่ยนะคะจนทั่ว อันนี้คือตามงานวิจัยทั่วโลกนะคะ จะบอกว่าจะทำให้ตัวครีมกันแดดเนี่ยเอ่อออกฤทธิ์ได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดนะคะ แล้วก็ทาหน้าแล้วนะคะ อย่าลืมบีบอีก สอง ข้อนิ้วมาทาคอด้วย
อ๋อ
นะคะ เพราะฉะนั้น
สองข้อนิ้วแรกให้ทาหน้า
ใช่ค่ะ
สองข้อนิ้วหลังให้ทาคอ
ให้ทาคอนะคะ
ตกใจเพราะว่าเพิ่งจะได้รับความรู้ว่าให้ใช้สองข้อนิ้วเมื่อประมาณปีที่แล้วนี่เองพอมาปีนี้ยังไม่ทันอะไรเลยจะให้อีกสองข้อนิ้วแล้วก็เลยตกใจอุ้ยมันต้องอะไรขนาดนั้นอ๋อเอาไว้ทาคอพี่วุ้น
ใช่
เออนั่นเองนะฮะใช้แบบนี้อยู่ได้นานขนาดไหนครับหมอฮะ
ถ้าเกิดว่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกนะคะเนาะจะอยู่ได้ สี่ ชั่วโมงนะคะ ยังไงก็แนะนำให้เรานะคะเติมกันแดดระหว่างวันค่ะ เพราะว่าไม่มีกันแดดตัวไหนในโลกนี้นะคะ ที่ทาปุ๊บนะคะจะ cover สิบสอง ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีค่ะ
เออเพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองนะถ้าเจอแดดหนักๆแดด